ผมเคยได้ยินหลายคนเว้ากันว่ากินข้าวอยู่ไสก็บ่แซ่บส่ำกินอยู่บ้านเฮา กินข้าวอยู่บ้านเฮาก็บ่แซ่บส่ำกินอยู่ท่งไฮ่ท่งนา กินอยู่ท่งไฮ่ท่งนาก็บ่แซ่บส่ำโฮมกันกินเป็นครอบครัวเครือญาติ แต่ถ้าสิแซ่บที่สุดก็คือแนวกินที่เฮามัก แนวกินเก่าๆ บ้านๆ ที่เฮาผูกพัน มันแม่นความเพิ่นอีหลีครับ ตะเว็นอยู่เทิงหัวพอดับพอดี เป็นเวลาบอกให้ไทบ้านฮู้ว่าฮอดยามพักเที่ยง หาแนวอยากแนวกินมาสู่กันกิน บางมื้อก็กินข้าวอยู่เถียงนา แต่ถ้ามื้อใดเกี่ยวอยู่ไกลจากเถียงนา เฮาก็สิโฮมกันกินแบบง่ายๆ เอากับข้าวกับน้ำใส่ล้อรถน้ำมากินอยู่กลางท่งนา เกี่ยวตอปี่หรือตอซังข้าวปูวางแนวกินแบบนี้กันเลย บ่ต้องอิหยังมากมาย บ่ต้องมีพิธีรีตอง กินให้อิ่มแล้วจั่งลงแขกเกี่ยวข้าวกันต่อครับ มื้อนี้เป็นคิวลงแขกเกี่ยวข้าวนาป้าเอกกับลุงไซในนาโคกภูป่าหินเฮานี่ละ คณะแม่ออกเพิ่นก็มาซอยกันลงแขกเกี่ยวข้าวคือเก่าล่ะครับ หม่องนั่งกินข้าวกลางท่งมีฮ่มไม้เย็นสบาย รายรอบด้วยป่าโจดยังเขียวคลุมผืนป่า ส่วนแนวกินที่ป้าเอกเฮ็ดมาต้อนพี่ต้อนน้องก็แซ่บหลาย บ่ว่าสิเป็นต้มปลา แกงผักหวานป่าใส่เห็ดหูหนู แล้วก็แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ญาติพี่น้องแต่ละคนเอาติบข้าวมานำ มาอ้อมวงกินข้าว เบิ่งไปผมก็อืนน้ำลายไปนำ เผลอคิดไปว่าแท้จริงแล้วชีวิตคนเฮาแค่ปล่อยร่างกายให้หิว กินอิหยังกินอยู่ไสมันก็แซ่บ เพราะว่าเฮากินเพื่ออยู่ บ่ได้อยู่เพื่อกิน กินตามต้นทุนของเฮานี่ละ บ่ได้กินหรูกินแพงเกินกว่าที่เฮาสามารถหาได้ เผลอแป๊บๆ ป้าๆ ลุงๆ ก็อิ่มกันเบิดแล้วครับ กองไฟกลางนาขาดบ่ได้ ใส่ต้มน้ำฮ้อน ได้กาแฟคนละซอง ก็ซงกินนั่งจิบกาแฟชมนกชมไม้ ได้เว้านัวหัวม่วน บางเทื่อผมก็ได้ยินเสียงหัวของป้าๆ ดังลั่นสนั่นท่ง ฮู้เลยว่าการลงแขกมันเมื่อยก็แม่นอยู่ แต่มันก็มีความสุข บ่ได้ทุกข์ บ่ได้ท้อ บ่ได้เดือดร้อนอยู่ตลอดเวลาดอกพี่น้อง ระหว่างลงแขกเกี่ยวข้าว ป้าๆ ลุงๆ เพิ่นก็บ่ได้ฟ้าวปานนั้น อย่างโซนผมก็ยังเอาเสียมกะคุมาขุดอีปูนาไปนำ เห็นฮูลาวก็สิขุดครับ โซนผมยังแข็งแรง ลาวบอกว่าขุดอีปูนำนามันหลายก็แม่นอยู่ แต่ช่วงนี้ดินมันยังอ่อนครับ บ่ทันได้แข็ง อีปูบางโตบ่ใหญ่บ่มัน ถ้าสิให้ได้โตใหญ่ๆ มันๆ ปูโตแม่ซุโต ต้องเลาะไปขุดเทิงโคก มาแนวใดอีกล่ะบาดนี้ ผมก็เพิ่งเห็นนี่ล่ะครับ ขุดอีปูโคก มันบ่แม่นอีปูที่อาศัยอยู่ในป่าโคกเด้พี่น้อง มันก็คืออีปูนานี่ล่ะ ยามมีฝนตกมันก็สิไต่ทวนธารน้ำไหลขึ้นไปอยู่เทิงโคก แล้วก็ขุดฮูจำศีลบาดนี่ ส่วนใหญ่สิเป็นอีปูโตแม่ครับ มันอาจสิขุดยากกว่าขุดฮูอีปูในนา แต่อีปูเทิงโคกมันโตใหญ่โตแม่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง แต่ละโตใหญ่ๆ บ่ฮอด 10 โตก็ตำแจ่วได้สองสามถ้วยพุ้นเด้นี่ โซนขุดไปก็เว้าความเก่าคราวหลังให้ผมฟังว่าสมัยผมยังเป็นเด็กน้อย ก็ขุดปูนี่ละจี้แล้วก็เอาข้าวเหนียวจ้ำป้อนผม ยามพากันลงแขกเกี่ยวข้าว พวกโซนๆ เทิงตาผมยายผม เพิ่นก็สิมาลงแขกเกี่ยวข้าวซอยกัน คือจั่งกับรุ่นลุงๆ ป้าๆ ที่ซอยกันเฮ็ดอยู่นี่ล่ะครับ แล้วโซนก็บอกอีกว่าพ่อของผมสิมักถือกล้องฟิล์มมาถ่ายรูปญาติๆ ในนาเก็บไว้ โซนเว้าไปก็จ่มคิดฮอดพ่อผมที่เพิ่นอยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้า แล้วโซนก็เว้าหยอกว่า ตกรุ่นลูกมันมาก็ยังนำถ่ายรูปกูอีกเนาะ ว่าแล้วโซนก็จับอีปูโตแม่สีแหล่เอ็นๆ โชว์ครับ คือจั่งลาวนี่มีความสุขกับการได้ขุดอีปูหลาย แต่เชื่อบ่ว่ามันบ่ได้ง่ายเด้ กว่าสิได้อีปูแต่ละโตมันยากมันเมื่อย บางฮูขุดแล้วก็จกไปจนสุดแขนก็บ่ได้อีปู ฮูบ่มีอีปูก็มีเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิมีซุฮูครับ บางคนบอกว่าคือบ่เอาอีปูไปเลี้ยงไว้ คือบ่ปล่อยให้มันขยายพันธุ์ในท่งนา ก็คือว่าเฮาเฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ การกินปูนาก็คือการซอยลดประชากรปู บ่ว่าสิกินซุปีมันก็บ่เบิดดอกพี่น้อง ถ้าบ่ลดจำนวนมันลงมันก็กัดข้าวเฮาครับ บางไฮ่ถืกอีปูกัดแทบบ่ได้เกี่ยว ไถนาก็เลยต้องกินปูทุกฤดูกาล บ่ว่าสิเป็นยามฝนยามร้อนยามหนาว ปานนั้นก็หลายคือเก่าครับ เชื่อบ่ว่าแต่ละไฮ่ในนาเฮามีฮูอีปูอยู่เป็นพันๆ ฮู เพราะอีปูตัวหนึ่งออกลูกประมาณ 500 ถึง 700 ตัว กินบ่ทัน กินบ่เบิด มากินปูซอยกันเด้อพี่น้อง แสงแดดจ้าอยู่แต่ลมยังเย็นวอยๆ ลุงผมกำลังขนข้าวที่มัดเป็นฟ่อนอยู่นำไฮ่นำนาขึ้นไปกองไว้ถ่าให้รถสี เส้นทางขนข้าวก็ต้องใช้บักจกขุดผ่าคันนาแบบนี้ครับ บ่ซั้นรถอีแต๊กอีบางเฮาปีนคันนาบ่ไหว เดี๋ยวหน้าเริ่มเฮ็ดนาก็จั่งโอบคันนาขึ้นมาใหม่ มื้อนี้ต้องฟ้าวขนให้แล้ว เพราะทางญาติๆ เพิ่นนัดสีข้าวเจ้าในนาโคกแลงนี้ เฮาก็เลยเห็นลุงเร่งขนข้าวไว้ถ่ารถสีแบบนี้ครับ ก่อนสิสีข้าวแต่ละเทื่อ ไถนาเฮาก็ต้องออกมามัดข้าวเป็นฟ่อนเนาะ เฮ็ดกันแบบนี้สำหรับคนที่บ่ใช้รถเกี่ยว เพราะบางคนบอกว่าที่บ่ใช้รถเกี่ยวข้าวเพราะว่าย้านข้าวหล่นออกหลาย ก็เลยจ้างคนมาเกี่ยวข้าวแล้วก็มัดเป็นฟ่อน บรรยากาศอีกทางฟากหนึ่งของบ้านเกิดผมในอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เป็นดินแดนแนวภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนอยู่ในตำบลดงลานพู้นละพี่น้อง ที่ผมเคยนำเสนอการท่องเที่ยวอยู่หลายเทื่อ ไทบ้านเพิ่นก็ซอยกันมัดข้าว ขนข้าว สีข้าวอยู่คือกันครับ บรรยากาศบ่แม่นต่างประเทศ ด้านหลังนี่เป็นแนวผางามๆ เห็นถึงชีวิต เห็นถึงธรรมชาติงามๆ เห็นความบากบั่นของผู้คนที่ยังพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในท่งไฮ่ท่งนา ในมื้อที่ลูกๆหลานๆหลายชีวิต พากันพลัดถิ่นฐานไปหาเงินหาคำอยู่ต่างถิ่นไกลบ้าน ในมื้อที่หมู่บ้านส่วนใหญ่บ่ค่อยมีหนุ่มสาว มีแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อย แต่ดีแน่ยังมีกลุ่มผู้บ่าวไทบ้านซอยกันเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ซอยกันขนข้าวสีข้าวเอาข้าวขึ้นเล้าจนแล้ว มื้อแลงนาโคกผมก็สิได้สีข้าวแล้ว เดี๋ยวสิได้เอิ้นแก๊งผู้บ่าวไทบ้านมาซอยสีข้าว ว่าสิต้มไก่สู่หมู่กินแล้วก็ว่าสิเลี้ยงหมูกระทะป้าๆลุงๆอยู่กลางนา ตอนต่อไปมาเบิ่งวิถีไทนาโคกกันต่อเด้อครับ มื้อสีข้าวมันสิโสภาคักเด้